เรียบได้ไง เอ้ยชิป อืม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่หินนี่ อันนี้โคนและหินแล้ว อันนี้หนักกว่าเดิม
นี่ดูนี่ดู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 นี่ดูนี่ดูนี่
อืม
ดูนี่
โอ้ นี่ขุดอู้ง่ายมั้ยเนี่ย อู้งานเปล่า
ไปดู
หายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ตั้งบล็อกนี้ไว้ด้วย
ไปดูผู้ช่วยหน่อย
หายไปไหน เฮ้ย ไปเล่นลอยตรงนั้นยังไงอ่ะ โอ้โห เนื้อผมขอเนื้อได้เปล่า เนื้อมีได้ปะ เออมีเนื้อเปล่าเนี่ย เออเนื้อปลากันขอกินหน่อย อยากรู้ ว่ามันจะหิวหมดเลยเปล่า เฮ้ยนี่มันไม่หิวนะ ตอนกี้ผมกินไม่หิวนะ แบบยังไงอ่ะ เมื่อกี้คือความหิวไม่เต็มนะ แต่ผมหิวเลือดเต็มเฉยเลย หรือว่าเขาเองตอนนั้น การหักคอเหรอ เอาชุดเกราะให้ผม ว้าว ขอบคุณมากเลย เป็นห่วงตัวเองก่อนไหม ตัวฆ่าตายไปกี่รอบแล้วน่ะ
แล้วเจอตายนะ
อืม ผมนี่ไม่ต้องเลย บอกเลย ตัวเราจะตีผมไหมเนี่ย ตีไม่เข้าแล้วตอนนี้ ดูสิ ผมมีเลือดตั้งเยอะอย่างเงี้ย อืม ขุด ขุดแล้ว ขุดเต้ย โอ้ย เอ้ย มา มาขวางผมนะมัน
วิ่งก่อน
ขุดช่องว่างไว้ โอเค บ้านเราจะสวยขึ้นในทันที เอา ต้องขุดตรงนี้เลยเหรอ ไม่เห็นรู้เลย โอ้โห ข้างบนต้องขุดด้วย ไม้จะหมดแล้ว จะเพิ่งขุดปุ๊บแป๊บเดียวเอง มันหวัดไว้อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอเค ช่างมันเลย เดี๋ยวต้องตัดมาอีกแล้ว นะ อะไรวะน่ะ งัวที่แปลงร่างไปแล้ว แต่มันกลับโดนน้ำได้ พันไรน่ะ งัวพันไรวะน่ะ
พูดแล้ว
มันติดเชื้อนะวะนะ เห็นมีม่วงๆ หรือไม่เต็มที่ วัด งัวไม่กลายพันธุ์เหรอ ดูกายวิทยาการมันล้ำหน้าเกิน ไม่ไม่มันจะพิธีการ ไม่วิทยาการมันจะ ตาดก็ได้นะ อินเองไง โอ้ย รู้สึก คุณเริ่มรู้สึกบ้านมันลึกขึ้น โอ้ย มืดอีกแล้วเหรอ ไม่อยากวนกลางอยู่ไม่นอนนะกลางคืน อยู่บ้านไม่นอน อืม โอ้ย เออ โอ้ย ต่อยากต่อเย็นจริงๆ อืม
เออต้องเล่น
โอเค เอาประตูหายไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย ใครประตูไปแล้วน่ะ อย่ามองหน้าผมมึงดิไม่มี เชื่อเลยประกันประกัน ไม่มีจริงๆมันตกที่หน้าคนนะไม่เห็นเหรอโอ้ ไม่เห็นได้ไงไม่ขี้ผมยังเห็นเลย โคตรเนียนไหมล่ะ อืมเนียนจริงๆเออ ที่บ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย โอ้ย ขัดคอผู้ช่วย หักโอ้ยโอ้ยขัดคอ โอ้ยเอ้าไม่ได้หักคอเองซะแล้วอ่ะ เมื่อยเมื่อยโอ้ยตามืดตามัว ไปหาหมอดีไหมเนี่ย มันดัดคอ อืมโอ้คุณมีเอฟเฟกต์นั่นแล้วเหรอโอ้แสดงคุณเพิ่งหักคอเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้โห เห็นแล้วเอฟเฟกต์นั่นรู้เลย ต้องไปตัดไม้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคยังมีไม้ที่เหลืออยู่ ตรงนี้เหรอเออ เอาไงดีวะเนี่ยขี้เกียจไปตัดด้วย ไปตัดพี่ช่วยพี่ช่วยผมตัดได้ป่ะ อย่างน้อยก็ดีขึ้นนะ ผมกลัว กูผมกลัว อืมโอเค โอเค บ้านเราสวยขึ้นเยอะเลย มันนี่เหมือนบ้านที่เคยเห็นไหมบ้านเก่าๆมีแต่หิน ตอนนี้มันไม่ใช่บ้านที่ผมเคยเจอเลยเอ้า บ้านที่ผมไม่เคยเจอไม่มี อี เอ็กซ์ แล้ว โอเค อย่างนั้นก็มี เออ พี เอ็กซ์ แหลกอยู่นะ <laughs> ภูมิใจจริงๆ อย่างนั้นก็มีนะ นี่แหละเหล็กอันนี้ที่ผม โอ้โห ทนทานไม่ทนทุกข์ทรมานแล้วก็หามันยังยากยังเย็นโอ้ตอนนี้ ผมได้ใช้มันอย่างเต็มที่